เตงแต่งเป็นอะไรนะ
แม่ชีค่ะ
อุ๊ยเซ็กซี่ว้าย
อุ้ยเพิ่งเห็น
เพราะฉะนั้นอุปสรรคเดียวที่มีก็คือ
แฟร์เวย์นุ่มตีง่าย มือค่ะ อะไรนะพี่ แอบใช้ลูกสองเหรอคะ
กระเป๋านี่ก็บอกตรงๆเลยอะ
วันนี้ในธีมฮาโลวีน และเพื่อนในกวนเรานะคะ นี่ก็คือรูมค่ะเบนจีค่ะผีแม่นาคค่ะขนมแล้วก็พี่กายอยู่นู่นซื้อน้ำมาก่อน
Happy Halloween ค่ะทุกคนแล้วก็
ยาว
สองสาวกวนใจ Channel
ชาแน ล
วันนี้คือพามาที่งาน Pomelo Halloween
ใช่ค่ะ
Night Golf ส่วนวันนี้นะคะ ก็มีการแข่งขันปกติจริงๆที่แปลกขึ้นมานิดนึงมันก็คือ
การแต่งตัว
มีแต่งตัว
แบบทุกคนจัดเต็มโดยเฉพาะแคดดี้นะคะ
แคดดี้ <laughs> แกฉันไม่แพ้ใคร
กลัวมาก
ไม่แพ้ใครเลย แพ้แคดดี้พูดแล้วจะหาว่าว่าพูดเกินไปเดี๋ยวให้ดู
ใช่ ใช่ เตงแต่งเป็นอะไรนะ
แม่ชีค่ะ
อุ๊ยเซ็กซี่ว้าย
อุ้ยเพิ่งเห็น
เอาละพี่กายไม่มีสมาธิแล้วนะคะ
นั่นน่ะสิ
สวัสดีค่ะแต่งเป็นอะไรคะเนี่ย
ผีนางชฎาค่ะ
มีนาจะได้อย่าไปยืนแถวต้นไม้นะคะหนูกลัว
นี่
เอ้ยชอบมากนี่คืออะไรคะไอ้ไข่
ไข่ค่ะ
อุ้ยเขาอุ้ยมีแบบตาวิงวิงด้วยนะ
นี่สิคะ
เออ
เอาเลขเลยไหมคะ
เอาค่ะ
72เลยค่ะ
โอเคค่ะอันนี้เบอร์แคดดี้หรืออะไรคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เลขหวยจริงเหรอคะ
พรุ่งนี้หวยออก
72เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เอาทองคำเปลวไหมคะ มีไหมคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะมาแล้วจ้าเอ๊ะค่ะอันนี้ผีอะไรคะ
เอ๊ะเอ๊ะ ผีที่มันอยู่ในหัวมันมีแต่ผีลงล่าง
นี่คือร้านเดียวกันค่ะมันก็เลยจะเหมือนกันนิดนึงนะ
เชนเอ้ยพี่กายพี่เชนแล้วว่าพี่เชนไม่มา พี่กายอุ้ย
ว้าอุ้ยมาก
เละเทะ
ความพี่ตุ๊ดอะเนาะเป็น
เบนจิพาลูกมาเหรอเนี้ย
เป็นแม่นาค
อุ้ยอุ้ยตาแดงอุ้ยตาได้
หลุมหนึ่งที่เราไปหลุม18แล้วตอนนี้มาหลุมหนึ่ง
สวยค่ะ
เมื่อกี้กระโปรงจะเปิดถึงสะดือแล้ว เขาจะวันออนได้หรือไม่อาจจะยังอุ้ยอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าระยะที่เขาชื่นชอบ นี้ไปแล้วค่ะออนหรือเปล่า
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
เธอมัน ไม่ถึงวะ มันทวนนะ สวยมาก ลงลงลงอย่าซ้ายข้ามไปข้าหนูว่าข้ามอยู่นะ หรอไปนะพี่
วันนี้เธอเป็นนักกอล์ฟที่สวยที่สุดตั้งแต่ เคยออกรอบกับผับ
อุ๊ย <laughs> พอใส่ขนตาปกติไม่ใส่แล้วค่ะ อันนี้ทวนลมประมาณ 30 ไมล์ต่อชั่วโมงเริ่มแล้ว60แล้วพายุเข้าแล้วไปค่ะซินเดอเรลเอ้ยอะไรวะสโนไวท์
รวบแฮแต่ว่าอ่ะโอเค
ดีมากไปค่ะแม่นาคเรานะคะได้ทำการเป็นผีบางระจันเรียบร้อยแล้ว
มีบางระจัน
ใช่
เพราะว่าเป็นอุปสรรคเหลือเกินเบนจิ
จัดไหม
ใช่เป็น
บอก
ถูก
อุปสรรคมากเลยก็ไม่คิดนะ
เพราะว่าคอนแทคเลนส์สีแดง
สิใช่
แล้วคอนแทคเลนส์นะมันไม่มีค่าสายตา
ไม่เป็นไรมีน้องช่วยมองให้อยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อ น้องไม่มองอะไรหรอกมองเห็นบองเบนจิอย่างเดียว
เออ
เราเล่นเราเล่น เขาทำงานเขาทำงาน
<laughs> ยกเร็วไม่เป็นไรไม่เป็นไรช็อต2นะคะหลุม1พา4อุปสรรคที่มีซ้ายซ้ายนะคะ
ไม่อุปสรรคที่มีคือพี่เอง
อ๋อโอเค
พี่คนเดียวอุปสรรคที่มีอ่ะ
ตอนนี้ได้เล็งไปหลุมอื่นเพื่อจะได้เข้ามาที่
ใช่
ธงหลุมเรา
ขวาแบบ
และก็ยังคงซ้ายได้อยู่ค่ะ
เล็งนู่น
มานี่ไปด้วยกันเลยค่ะ
ไม่โดนเลยอ่ะ
Pomelo คือมือใหม่ก็ตีสนุกค่ะเพราะว่าไฟเวเขากว้างแล้วเราก็ไม่ต้องแบบ มีอุปสรรคเยอะมากขนาดนั้นแฟร์เวย์นุ่มตีง่าย
เพราะฉะนั้นอุปสรรคเดียวที่มีก็คือ
มือค่ะ
<laughs> หุยได้มาไกลมากนี่ระยะถึงธงน่าจะเหลือสักประมาณ80 70
78หลา
78 หลา
ฮะ เฮ performance
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ระยะดีๆนะคะผักหวานก็คือเป็น คำตอบให้แล้วว่าการเวทออกกำลังกายคือช่วยได้
แบบสม่ำเสมอ
วงเล็บแบบสม่ำเสมอโอเคได้ดี perfect
ลง
perfect
ลงหยุดหยุดหยุด
perfect perfect มาก
ไม่ค่อยหยุดนะคะที่นี่
เอ้ย ที่สุดแล้วเนี่ยดีมาก
ไม่เคยตีกอล์ฟแล้วรู้สึกโป๊ขนาดนี้มาก่อนพี่ตุ้นเหมือนสโนไวท์มากเลยอ่ะโคตรชอบอ่ะ
ฉันเป็นราชินีแดงนะ
เออนั่นแหละ
ลูกแรกซ้อมค่ะลูกสองมาจริง
สวยมากนั่นแหละโอเค
เฮ้ยเอาลูกนี้เลยละกันขี้เกียจ
ได้เลยอะไรนะพี่ แอบใช้ลูกสองเหรอคะ
กระเป๋านี่ก็บอกตรงๆเลยอ่ะ ก็ตีตกตู้ก็ใช้ก็เอาทำไมอ่ะ
ว้าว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  ไปไหมนะ วู้สวยมาก เก่งอ่ะเป็นคนพัดเก่งมากเลย
คนบอกลายค่ะ
อุ้ยลายอะไรอ่ะ เออกูว่าละ มูลิแกน80ลูกแล้วนะคะนึกว่าอยู่สนามได้
ฮะพัดเขาก็แก้นได้เหรอ
ได้
ไปได้ปะล่ะ ไปหมาก็ไปเลย
ไปค่ะ คนใจหมา
นี
ไอคน่ใจหมาไอคนใจหมาว้าย
บริแกนพาค่ะ พาใช่ไหมคะพี่กายอุ้ยเกือบโดนใบไม้อุ้ย
ลืมเสือลม
<laughs> อุ้ยเชี่ยถ่ายตรงนี้อนาจารมากพี่กายหลับตานะอย่ามายืนตรงข้ามผักนะวันเนี้ย YouTube
เออวะ
ต้องทำท่านี้นะคะไม่งั้นเดี๋ยว YouTube ติดแดง อ่ะกูก็กระโปรงเปิดติดแดงไปด้วย
หลับตาค่ะ
ฮึบ
เนี่ยหลัง
มีแรงมีแรง
วันนี้มัวแต่ระแวงนมมาดิ ก้มไม่ได้เลย
ใช่ ไม่กล้าเลย อาจจะยังนะ
อาจจะ
เดี๋ยวเราไปดู
นี่เขาไม่ต้องระแวงอะไรทั้งนั้นเลยเนี่ยชุดเนี่ยโอ้ยมันต้องอุ้ยมันเนื้อมันหนังมันเนื้อมันหนัง เอ้ย เก็บกี้ได้ ไปกันต่อค่ะ สาวๆผีผี หมีหมีหมวยหมวยโอ้ยไปต่อแล้วมันจะเริ่มขวยขวยขวย
อันนี้คือเมื่อวันนี้ก่อนมาไปดูคำศัพท์ที่แบบผีไม่มัว ผี
เออ
หัว
อ่า
ผีเลียหัว
อ่า
ผีแทงหัว ผี no no โอ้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  no no โอ้โอ้
เป็นแม่ชีนะคะเต้นไม่ได้ค่ะ
แม่ชีแม่ชีแม่ชี มองไปไกลๆอะค่ะน่ากลัวมาก นี่ขนาดกลางวันน่ะ
แต่น่ารักนะคะ
ไม่แล้วนายโอเคไหมคะนายกลัวไหม
โอเคครับแต่กลางคืนไม่รู้
คลิปมันจะดีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่านครชัยศรีนะอยู่ที่นครชัยศรี
ต้องแปะเงินแปะทอง ไม่ต้องบอกเลยเสียงมันใช่ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยทำไมมันเหินปลายได้แบบนั้นด้วยอ่ะ เป็นการตีแบบหลบลมไปก่อนเนาะนี่คือการตั้งใจเหรอเขาเรียกว่าอะไรคะแบบเนี้ย
ตีโล
ก็คือมันมุดไปก่อนเลยแล้วค่อยไปขึ้น
ร้อน ให้มันเด้งขึ้นมาเอง
ตอนปลายสุดยอดมาก
แต่ว่าคำนวณผิดไปเบอร์หนึ่ง เมื่อกี้กลัวมันจะไม่ถึง
อ๋อมันก็เลยไปออนหลังนะคะ ก็คือ Amazing อะแต่อย่างนี้คือดีกว่าไม่ถึงอะไม่ถึงมันน่าเสียดาย แต่อะไรอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าพัดลง
เยี่ยม
สวยไหมคะ
ลงเร็ว
เออ อ่ะเอ้ย
ใครบอกให้ลงเร็ว ไม่ถึงเลย
กำลังจะถึงแล้ว
กำลังจะเข้าเลย ไม่เหินขวาไปเลยย่าภารกิจจัดการเบียร์ตอนนี้คือได้แค่2นะคะ
ใช่โอเคแล้ว
เนื่องจากหลุมนี้นี่คือเขาขายนะแต่ว่ามันเป็นโปรโมชั่นที่แบบว่าคือซื้อในราคา1แก้วเนาะแล้วก็ถ้าตีออนก็คือมารับเพิ่มไปอีก1แก้ว
ครับวันนี้ตีออนครับรับไปเลย
เนี่ยก็คือ เอ้ยค่ะ
ลงดีมากแต่ลวกตุบๆไปเลย
เฮ้ยจิตใจคือจะเอาลงเลยอะแหละ จะเอาลงเลยไง ใจเขาอะ จะกินนะดิจะกินนะ
จะกินจะกินจะเอาให้ได้
ไหนทำท่าจะกินสิคะจะกินทำยังไงนะ <laughs> ฝืดเลยนะฝืดนะลมนี้ฝืด เพราะว่าพัดต้านลมอีกแล้วเหรอพัดทวนลมอีกแล้วเหรอ กรึบค่ะน้องผักหวานมาถ่ายพี่ต้นหน่อย เยอะเกิน
โปรบูมเก็บค่ะ โปรบูมช่วงนี้อาจจะ เฉียวปากเป็นว่าเล่น หลุมเมื่อกี้นะคะ พอดีว่าเมมพี่ตุ๊ดเต็ม ผลประกอบการก็คือพี่บูมเบอร์ดี้ เบนจิ โบกี้นะคะ ผักหวานพา ส่วนพี่กายโบกี้ดังนั้นโดนไปหนึ่ง สวยมาก มาแล้วครับ partner ผม
อื้อหือ
ไม่ดอก
อยู่แฟร์เวย์แต่ไม่เป็นไปตามคาด
ไม่มีดอเลยค่ะ ตรงเป๋งเลย
ตีพาสี่เหมือนพาสามกูจะบ้า
โอ้
ว้า
โหอีกลูกโปรโมอีกลูก
น้ำค่ะ water
ผมมีลูกอยู่
water อุ้ยรถน่ารักมาก รถน่ารักมาก อีกหนึ่ง เก่งที่สุด
ยอดโปรโม
ออนไลน์ตีได้เหรอคะ เจอแคดดี้แบบประมาณ
นายบอกว่า
ตีได้เหรอ
ลูกเข้าป่านายบอกไม่หาแล้ว
ถ้าให้พูดถึงเรื่องประกวดการแต่งตัววันนี้ ถ้าเราจะแพ้ใครก็น่าจะแพ้แคดดี้ที่นี่แหละค่ะ <laughs> ไม่ไหว สู้ไม่ไหว
สวยค่ะ เด้ง5 ทีกิกซ้าย โอ้ย เกือบ
ไม่ไหวมันเปียก
10 หลา10 หลา
ขายของ
ขายของ
ขายไปเรื่อยๆ จนกว่าคนจะเห็นใจ
แต่วันนี้TaylorMade มากับ
วันนี้มีสาม
มากับ Bridgestone
บิโต
และ Callaway
สามสาม
เหนื่อยแล้ว
วันนี้พี่ตุ๊ดพูดมากเป็นพิเศษนะคะ
เอเนจีมันมาจากไหนดูหน้าดูดิ
เหมือนหมาตกน้ำเลยตอนนี้ทั้งหัวเอย
เปียกมาก
หน้าก็เลอะอยู่แล้วดูเลอะไปอีกนะคะ
ใช่แต่ก็นั่นแหละมันจะได้เป็นธีมผีไง
เอ้ยอันนี้ดูธรรมชาติเกินอ่ะพี่
ผีธรรมชาติดูตกน้ำตายด้วยอันเนี้ย ตอนนี้นะคะ เราสองไปเจาะแล้ว พี่ตุ๊ดก็ส่องไปเจาะแล้วเหมือนกันเดี๋ยวขึ้น3วันนี้ขอเก็บพาให้ได้เยอะๆหน่อยเบอร์ดี้ไม่ค่อยหวังวันนี้ผักเป็นไง
พี่ผักพัดเบอร์ดี้เยอะมากไม่ลงเลยวันนี้พัดไม่ลง
โอ้แต่พี่ตุ๊ดยังไม่ได้พัดโอ้พี่ตุ๊ดได้พัดดี้หลุมเดียวที่เหลือได้พัดพาก็เก็บไม่ได้เหมือนกันแล้วเราถือว่าเรามาจอยๆใช่ไหมผักหวาน
ใช่ถูกต้องแคดดี้ Pomelo นี้ เลิศค่ะ
เลยจริงต้องมาสัมผัสกันดูสักครั้งนะคะเขาเอาจริงเอาจังมาก
ระยะที่เราชื่นชอบหรือเปล่าพี่
แม่คือ ระยะที่ชื่นชอบก็ไม่ค่อยมีนะ ไม่ชอบระวังตกหลุม
โอ้โห ตูด เยี่ยม
ซ้าย ซ้ายเลยซ้าย
ซ้ายแล้วซ้ายแล้วอุ้ยสวยอ่ะสวยสวยมาก
สวยมาก อุ้ยอู้พี่แคดดี้เลี้ยวโอ้ยพี่แคดดี้เลี้ยวโอ้พี่แคดดี้เลี้ยวโอ้พี่แคดดี้กับเอวจะหัก เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ยังมานี่เลยนะคะ
เฮ้ยคู่แข่งเราก็คือพาไปแล้วเรียบร้อยนะคะชิปเข้าวงกีไปเลย
ก็เราวันนี้เราพัดไม่ดีเราก็ชิปให้มันกิบ
เออจบจบจบ
ตีให้มันกิบ ใช่ง่าย
ยากกว่าพัดอีกมึง
ๆพัดพานะคะเพื่อชนผม อุ้ยโหตกน้ำมาก็ยังชนได้อ่ะ
ผมก็พัดพานะครับ
ภาระอะดิพี่อ่ะ
สวยพี่ตุ๊ด
เยี่ยม
พา
เอาแล้วพี่กาย
ไกลๆว่าพี่ต้องยันตุ๊ดถูกไหม
ยันไม่ไหวแล้ว
ยันไม่ไหวเขาพาไปแล้ว ใช่ค่ะ เยี่ยม
พี่กายอ่ะต้องทำหน้าที่ยันทั้งตุ๊ดแล้วก็เบนจิให้ได้
ใช่เพราะบางทีเขาจะผีเข้ากัน
ใช่
ก็อาจจะพาได้
ทั้งคู่
โอเค
เฮ้ยไม่เราเก่ง
แล้วคู่นี้คือเขาต้องยันกันเอง
ใช่เขาเป็นหัวไงให้เขาเป็นหัวมายันกันเอง
ที่หัวมาอยู่ห่างก็มี
อาจจะเป็นไปได้
จริงๆตอนแรกความตั้งใจคือเอาตุ๊ดกับเบนจิมาถ่วงโปรไว้แต่บังเอิญมาฝีมือมันมา
โอ้ยปิดค่ะปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป สุดยอด partner
สวยมาก
สวยจริง
สวยมาก
สวยมาก
วู้ไม่ on
โอ้พี่ใช่มันอยู่ข้างหน้า
ไปได้บ้างขายไงบ้างคะ
นี่แก้วละ80ค่ะพี่ แล้วถ้าพี่ตี on จะได้เพิ่มอีกหนึ่งแก้ว
ถ้าเต้นเบากว่าพี่พี่ไม่ซื้อ
ไป เอ๊ะ ว้าวว้าวว้าวพี่ตูนออกไปเลยพี่ตูนออกไปพี่ตูนออกไป
เป็นอะไรตายอะคะเนี่ย
อุ้ยโดนอุ้ยพูดได้เหรอ
แล้วคนนี้เป็นอะไรตายคะ
สวดมนต์ค่ะพี่
สวดมนต์จนตายเหรอ
หนูเข้าวัดไม่ได้ วันนั้นหนูเผลอไปสวดมนต์
อ๋อ ตายเลย พี่กายก็ตายเหมือนกันเจอแบบเนี้ยตายเลย
น้องสุทธิดา
ตายเลยโอนเลยเจอปุ๊บตายเลยโอนเลย โอนแล้ว
จัด
ออนได้ฟรีหนึ่งแก้ว
ออนแล้ว ไปเอาเบียร์มาเลย ไปเอาเพิ่มอีกหนึ่งเลยค่ะ
เยี่ยมครับพี่
เฮ้เฮ้
ขอเต้นแบบ
อู้น่ารักอ่ะอีอือ อุ้ย โอ้ย ออนอีกหนึ่งค่ะ
ตรงนี้เลยเหรอผม ไม่แล้วที่ผมไม่หยุด
ออนอีกหนึ่งแล้วค่ะ ออนอีกหนึ่งแล้วค่ะ คนรู้จักกวนเราน้อยไป นอกจากเราจะขี้เมาแล้ว เราก็ยังขี้เอา ผู้ชนะค่ะ
ชนะด้วย
หลังลูกไปนิดเดียว สวัสดีค่ะเจเจเดี๋ยวรอบหน้าชวนนะคะขออนุญาตชวนนะคะแต่ไม่เคยว่างเลยค่ะ
เขาเรียกว่า
เหมือนเดิม
ฟรี อดเลย
เศร้าอ่ะไม่ดูดีกว่าดูน้องเจเจดีกว่าคนสวย
ป้า ป้า เหตุมันเกิด
คือในกรณีที่พี่ตุ๊ดตีเบี้ยวครับมันเกิดจากที่บูมอ่ะยืนไม่ตรงธงเพราะวันนี้ทั้งวันพี่ตุ๊ดตีใส่บูมตลอดเลย อย่างรอบหน้าไปยืน
<laughs> ฉันก็นึกว่าแกจะให้สาระอะไรกับฉัน เปล่าเลย
เมื่อกี้พี่ตุ๊ดตีมา จากตรงนู้น แล้วเรายืน ตรงนี้ ลูกกอล์ฟดูดครับ
คือปกติอะเราจะน้ำหนักอยู่เท้าซ้ายเนาะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเนินมันเอียงขวาเราก็ต้องทิ้งน้ำหนักตามเนินไหม
เท้าซ้ายครับ
เราก็ยังต้องยก
ใช่ครับใช่ โอ้ตรงนี้สวยไปแล้ว ปึ๊บ โอ้ไหลตามกรีน
ไม่เป็นนะ
ผมพาไปแล้วนะครับเมื่อกี้พัดเบอร์ที่ชนธงอีกแล้วนะคะ สะบัดปากแล้วสะบัดออก
เดี๋ยวรอดูนะครับ
ชนธงโดนปากสะบัดออก
ชนธงโดนปากครบทุกอย่าง
ทุกอย่างที่มันแบบ
ที่มันไม่อยู่ในหลุม
ว้ายอาจจะยังนะ ไปแล้วเหมือนกันค่ะ แรงดีไม่มีตก เย้ จับมือจับมือเย้
อุ้ยกัด
เราโดน
โบกจ้าเตงจ้า พี่จอดค่ะขายของจ้า อุ๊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 ยากินฉีดยากันเอ๊ะฉีดยา
ได้ come on ตอนนี้นะคะได้ยามาแล้วนะคะต้องฉีดยาให้คนไข้นิดนึงพี่กายชอบสีอะไรคะ
สี
เฮ้ย
เขียว
เขียวอ๋อเขียว
มีแต่สีดูหุ้มเฮ้ยอย่าไปซุ่มดูของเขา
คืออะไรเนี่ยโอเค
Happy Halloween นี่คนบ้านไหนนี่คนมาหัวสัก
คนใส่นี่
มา
อย่าเอาเข้าทางรูจมูกกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ฉีดยานะจ๊ะเบบี ฉีดยาหน่อยนะจ๊ะเบบี
ยาปรับวงค่ะเบนจี้
ใช่
หลังจากช็อตนี้ไปเบนจี้
กินยังไงอะ
แน่นอน
ไม่ใช่กินผิด
ใจเย็นใจเย็น
กินผิด
แปลก
ว้าว เราต้องแบบฟลุกทีเดียว
ไม่ขาย
เอ้ยไม่ขายด้วยคิดดีไม่ได้เลย
คิดดีไม่ได้เลยไปต่อค่ะชมวงน้องผักหวานขอบคุณค่ะฝากหน่อย ยากอะไรเนี่ยไม่เกินมือหนูแล้วค่ะคุณน้องโคตรสวย
โดนเต็มมาก
แล้วเรางอแงอะไรอ่ะ
งอไปก่อน
ตีดีกว่ากูเยอะ
ไปแล้วค่ะโอเค บนซ้าย
ช็อตสองของน้องผักหวาน160 หลา เหล็ก7นะคะขึ้นช็อต2โคตรดี ซ้ายไปนิดนึง on แล้วค่ะไป putt birdie นะคะกินคืนนะคะหนุบหนับหนุบหนับ และนี่เป็นพาสามที่หล่อนที่สุด เพราะว่ามีปากกล้วย ระยะเท่าไหร่คะโปร116สวยมาก เฮ้ยเอาจริงเอาเลย อุ้ยไกลมากน่าจะกีฟแล้ว มีใกล้ธงอีกปะเนี่ยหลุมเนี้ยมี ลอกเลยนะลอกเลย หวานนะมันโด่งอ่ะ
มันโด่ง
ใช่ไหม
คงอยู่นี่
แต่ชอบได้อยู่
ชอบลูก ชอบแคดดี้พี่ต้องพูดอย่างนี้ดิหนูถามว่า
นึกไม่ทัน
พี่บอกชอบแคดดี้อย่างนี้เลยชอบน้อง ใช่ไม่อยู่แน่เลยเนี่ยแต่เข้าธงอยู่นะ ตกสั้นเหรอนึกว่าตกทะลุพาสามนะคะที่ออฟผู้หญิง91หลา52นะแม่เนาะ
ตักไปซ้ายค่ะ
ชิปกี่หลานะคะ
25
ดูระยะจากนาฬิกา
ใช่กามินครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะชิปด้วย Bridgestone 60
โกโก้โกโก้อุ้ยดีนะตกสั้นไป1หลา1หลาไม่ได้ใกล้เคียงเลยค่ะ
ที่พี่แคดดี้ชี้ไปอ่ะไม่มีความหมายเลยเลย
<laughs> Go เบอร์เบอร์กามอส พี่กายพัดพาชนกับตุ๊ดนะคะตุ๊ดก็กำลังจะพัดพานี่ น้ำหนักดีอะ แง พี่กายต้องลงเท่านั้น
ต้องลงเท่านั้นถึงจะเสมอนะ
ใช่
ก็ไม่น่ายากนะ
เอ้ย ก็จะไปยากอะไร
ยากอะไรพัดไม่ลงเนี่ย
เออ ลงหลุมนะอย่าลงกิน เอ้ย
จบแล้วนะคะสำหรับ Pomelo Halloween Days
ใช่เพราะว่าวันนี้เราก็มาตีกันแบบขำๆเพราะว่าสกอร์ไม่ดีก็ต้องบอกว่าตีขำๆ
ถูกวันนี้นะไม่มีเบอร์ดี้ซักเบอร์ดี้พัตเบอร์ดี้ประมาณ10 16หลุม15หลุม15หลุม
เออพัตเบอร์ดี้แทบทุกหลุมมาผักอะวันนี้ไม่ลงเลยพี่ตุ๊ดวันนี้ได้มา5
ใช่
พาร์
พี่ที่นี่โหดไว้ยพี่ใช
ลาย่มันก็คือค่อนข้างหลอกแล้วก็ speed อะบางทีมันอาจจะยังมีบางหลุมที่มันไม่เท่ากันเนาะแล้วประจวบเหมาะกับวันนี้ฝนมันตกแหละมันก็
ใช่ ถูกพี่
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราพัดมาแบบชิปขึ้นมาใช่ป่ะมันวิ่งอะเธอแต่พอพัดอะมันฝืดแก
คือกรีนแข็งแต่ว่าฝืด่
ใช
พี่สนุกมากวันเนี้ย
อ่ะแต่เรา happy เรา happy นะคะ
ใช่นะคะวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะอย่าลืมติดตามพวกเราได้นะคะในคลิปหน้านะคะกับกวนใจชา
กวนใจ ชาแนล